ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กะ <coughs> ชวนพ่อแม่พี่น้องมากินลวกจิ้มปลาบึกครับ ปลาบึก ตัวนี้ก็บ่ใหญ่ เขาจับได้อยู่แม่น้ำป่าสัก ตัวนี้ก็ประมาณ 80 กว่าโล ซื้อมา 5 กิโล เหลือก็สิไว้เฮ็ดแนวอื่นอีก ก็มาเฮ็ดลวกจิ้มกินแซ่บๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดๆ ส้มๆ ผักก็คือเก่าครับ ผักหลังบ้าน ปลูกเอง ปลอดสารพิษครับ ก็มาพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันนะครับ ลองเบิ่งครับ ครับ แซ่บๆ <coughs> โอ้ อื้อหือ เนื้อปลาสดครับ หวาน เนื้อปลาหวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดส้ม แซ่บ สุดยอดครับ สุดยอด แซ่บครับ ปลาตัวนี้ได้อยู่ในแม่น้ำป่าสัก จังหวัดสระบุรี อยู่อำเภอเสาไห้ ก็สิได้ ช่วงนี้ก็สิได้กินซุปีนะครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆ ครับ น้ำจิ้มรสเด็ด แซ่บครับ <coughs> ต้องมากิน เนื้อปลาหวาน ปลาสด เยี่ยมเจียวกระเทียมเจียวใส่ หอม ราดเลยเหรอ มันบ่คัก มันบ่คักจังซี่คัก คำใหญ่ๆ มาเด้อครับ พ่อพี่น้องกินข้าวกัน อื้อหือ โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เผ็ดๆ ส้มๆ คำใหญ่ๆ ครับ ครับ ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งครับ ปลามันเขาบ่ค่อยได้ นี่ถือว่าเป็นโตแรกของปีนี้ครับ ปลาที่เขาจับได้ ที่ชาวบ้านจับได้ครับ เป็นโตแรก ผมก็บอก FC อยู่หั่น บอกคันได้ปั๊บ โทรหาปุ๊บ เดี๋ยวผมแล่นไปเอา ก็บ่ผิดหวัง แซ่บสุดยอดครับ อื้อหือ ครับ คลิปเนี่ยเท่านี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ